กับ กับสวัสดี ช่วงแรกของวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งและกับสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามครับก็มารีวิวงัวชุดเก่าแล้วครับ ยังท่านได้พ่อคนมักเนาะครับพี่น้องครับ อ่า เดี๋ยวผมจะขายแบบถึกๆไปเลยครับพี่น้องครับงัวทั้งเหมือนหาโตนะครับเป็นแม่ลูกผู้สองโคมแล้วก็แม่แยกลูกไทยหนึ่งตัวครับพี่น้องครับ อ่า เอาไปมองขายเลยครับพี่น้องครับ สามหมื่นห้าพันบาทเลยครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรเก็บเงินปลายทาง หรือไกลกว่านั้นเท่ากับส่งได้ครับพี่น้องครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้อง ท่านใดสนใจก็โทรมา ศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่ พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปน ตำบลบ้านฝางอำเภอกาเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับบัดนี้มาเมืองในหาตัวใดตัวใดเนี่ยครับพี่น้องครับ อ่านี่ครับ นี่ตัวที่หนึ่งนี่ครับพี่น้องครับ นี่เป็นแม่ได้กลางสูงร้อยสามสิบบวกครับพี่น้องครับขายถึกๆกันไปเลยครับ นี่ เครื่องดำอยู่ด้วยครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นแม่ไทยกลางครับพี่น้องครับสูงร้อยสามสิบบวกลบสองได้อ้างดูกหมู นี่ครับ ตัวแดงลูกตัวแรกตัวนี้ลูกตัวที่สองครับนี่ครับง้อบดขบเครื่อง นี่สีเทาดำนี่ครับเห็นชัดๆครับพี่น้องครับ จงไม่ได้ อ่า ถามกันดูเนาะ ว่าสีนั่นสีนี่ครับนี่ครับ มันจะชัดครับพี่น้องครับ นี่ พามึงตัวลูกเพิ่นครับ นี่ครับ บักเท่าดำนี่กับลูกตัวเท่าดำนี่ครับพี่น้องครับบักแดงกับลูกตัวแดง นี่ครับ นี่ตัวที่หา งัวไทยตัวนี้ครับพี่น้องครับ เอาไปสามหมื่นห้าพันบาทครับ นี่ครับเฉลี่ยแล้วถึงตัวละ เจ็ดพันบาทครับเจ็ดห้าสามสิบห้า นี่ครับถือแท้แน่นอนเราห้องกับบริการส่งฟรี สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันเก็บเงินปลายทางอีกพร้อมครับพี่น้องครับ นี่ครับมั่นใจได้ครับตรงปกตามงบแน่นอนครับพี่น้องครับ ผู้ใดว่าแพงบอกผ่านนะครับพี่น้องครับไปซื้อได้ถือก็นี่ผมก็ว่าให้ผมยังดีใจนะครับ เอฟ ซี ซื้อได้ถือครับแต่ผมขายได้ราคานี้ครับพี่น้องครับ ที่ขายได้ราคานี้ บ่แม่นงัวเสียบ่แม่นงัวมีตำหนินะครับพี่น้องครับที่ขายได้ราคานี้ก็ ก็ยังพี่น้องเห็นหลายๆคลิปงัวหลายๆก็เริ่มทยอยขายออกไป มันเหลือทุนหน่อยหรอกขายออกทอทุนไปหรอกครับพี่น้องครับ นี่ครับ เอาตัวอื่นเอางัวเนี่ยมาทบเอาครับ เนี่ยผู้ใดคิดเสียงัวเลี้ยง มือใหม่นักลงทุนหรือว่าคนทุนหน่อยครับ บ่ควรพลาดครับพี่น้องครับ นี่ครับนี่ก็ขอแนะนำด้วยครับสำหรับ คนที่คิดอยากเลี้ยงงัวหรือว่ามือใหม่ครับ อ่า แม่สิบ่ซื้อน้ำผมกับทางครับอันนี้ให้ขอคิดครับ ผมซื้อน้ำไผ่ผมก็บ่ได้ว่าซื้อได้ถือผมยินดีใจครับพี่น้องครับอันดับแรกเขาเขาลองไปเลี้ยงมันก่อน อย่าเพึ่งไป ลงทุนสูง อย่าเพึ่งไปเสียไผทั้งสิ้นละว่าเลี้ยงงัวไงงัวใหญ่งัวงามเราขายได้ราคาแพงราคาดี อันนี้เอาแบบนี้ไปเลี้ยงก่อนครับไปลองขุนให้มันอ้วนมึง เรายังขายมึงครับ หรือว่าท่านที่ซื้อไป เฮ็ดเป็นแม่พันธุ์ต่อยอด พัฒนา เป็นงัวลูกผสมก็ได้ครับสามารถฉีกออกได้หลายแนวแล้วก็ข้อดีของงัวสายพันธุ์นี่ก็ ทนแดดทนโลดทนโรคทนฝน นี่ครับกินง่ายอยู่ไงบ่จุกจิก บ่ได้ขึ้นน้ำมันว่าถ้าบ่มีหญ้า สิซื้อหัวอาหารเงินซื้อหัวอาหารมีบ่ว่าแต่มี เฟี้ยงแห้งกับน้ำมาให้กินครับงัวมื้อนี้อันนี้เว้าเรื่องจริงครับพี่น้องครับบ่ได้เว้าย่องให้ซื้อของเจ้าของ แม่นสิเว้าไปจังไดพ่อแม่พี่น้องบ่ซื้อคือเก่าครับอันนี้เว้ากันตามโลกความเป็นจริงเนาะครับพี่น้องครับ ผมบ่มักเอ่อเว้าอ้อมค้อมมักเว้าตรงๆแต่ได้ใจความ บ่เอาเปรียบพ่อแม่พี่น้องแน่นอนครับ พองัวสายพันธุ์นี้ก็พี่น้องก็ฮู้ฮู้ฮู้อยู่แล้วครับว่ามันเลี้ยงง่าย กินบ่จุกจิกครับพี่น้องครับ หรือท่านสิแยกก็ได้ครับ แยกกับแม่ลูกผู้คมละหมื่นเจ็ดงัวไทยหมื่นสองครับถ้ายกสามหมื่นห้าพันครับ นี่ครับสำหรับคนทุนหน่อย จัดไปเลยครับพี่น้องครับนี่ครับเมืองชิเมครับครับ ผมบ่สามารถลดไปได้ต่ำกว่านี้อีกได้แล้วครับพี่น้องครับ สามหมื่นห้านี่ผมก็ว่ามันสุดๆแล้วครับงัวหาโตครับพี่น้องครับ นี่ครับซ้ำ ซ้ำงัวอยู่นี่เอาถ้าสิเว้า เปรียบแล้ว ซ้ำงัวตีแถมเมียไทยตัวหนึ่งนะครับไปครับ นี่ครับ ซ้ำได้เมียลูกผู้สองคมไปฟรีได้แถมตัวนั้นไปฟรีครับพี่น้องครับ สามหมื่นห้าพันนี่ครับอันนี้ เอาไปลงรถแล้วบ่อายครับพี่น้องครับสามารถนั่งกินข้าวนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้สั่งไปได้ครับพี่น้องครับนี่ครับกล้าท้ากล้าการันตีเลยครับราคานี่ครับพี่น้องครับ อย่าพูดคิดเสียงัวเลี้ยงเนาะ ถ้างัวน้อยมันก็เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายมันกินมาจุกจิกแล้วก็ขับสัตว์ไว้ ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ ถ้างัวใหญ่ อ่า ถ้าเพิ่นขาดหญ้าขาดหยังนี่ มันก็บ่ดีปานใดครับพี่น้องครับต้องหาอาหารเสริม ต้องลงทุนหลาย บางที่ คนที่เลี้ยงงัวสายพันธุ์นี่ เพิ่นได้กำไรดีก็เลี้ยงงัวใหญ่ก็มีครับพี่น้องครับอันนี้พี่น้องก็เห็นหลายๆส่วน เห็นตามหมู่บ้านผู้เลี้ยงงัวใหญ่ก็ เจ็บตัวหลายแล้วก็อีกอย่าง ถ้าท่านคิดสิเลี้ยงงัวท่านอย่าไปคิดเลี้ยงยามมันแพงๆครับพี่น้องครับผมก็บอกหลายๆคลิป เลี้ยงยามมันถูกดีที่สุดครับพี่น้องครับ ท่านเลี้ยงเราท่านเอาไว้ถ้าขายยามมันแพงก็ได้ครับพี่น้องครับ งัวนี่ อ่าถึงมันสิถือสิแพงมันก็บ่ลงไปก็นี่หรอกครับพี่น้องครับผมกล้าท้าเลยกล้าว่าเลย บ่แม่นปั่นกระแสครับพี่น้องครับผมก็บ่ได้ว่า มันถึงมันแพงมันเป็นไปตามกลตลาดครับพี่น้องครับ นี่ครับ ผมว่ามันพอซื้อไหมครับตัวนี้ในความคิดส่วนตัวผมพอซื้อบอกว่ามันคุ้มค่าเงินบาทเฮาไหมครับพี่น้องครับเงินเฮามีค่าไหม แต่ตะกี้เงินมันบ่มีค่าไหมครับ สมมติว่าแดงๆจังสี่คมนี่ก็ เป็นสามหมื่นเนาะจังสี่นะครับแม่ลูกผู้ทำครับพี่น้องครับ สมัยตะกี้เนาะอันนี้เว้าเรื่อง สมัยนี้มันคุ้มค่าเงินเงินเฮามีค่าครับ นี่ครับพี่น้องผมถึงนำเรียนพี่น้อง เอฟ ซี ว่าเออถ้าคิดสิเลี้ยงงัว อย่าไป อ่าตามกระแส อย่าจะไปตามคนข้างบ้านครับให้เลี้ยงตามงบในกระเป๋าเจ้าของดีที่สุด บ่แม่นเงินเฮา ซ้ำบักเขียบสิเอาซ้ำบักพร้าวครับพี่น้องครับต้องเมื่อเงินในกระเป๋าเจ้าของไหมครับว่า เออในขณะนี้ เงินซ้ำนี่ล่ะ ถ้า เอาแบ่งครึ่งมาซื้องัว ครึ่งหนึงก็เหลือครึ่งหนึงไว้เฮ็ดแนวอื่นประมาณนี้ไหมครับพี่น้องครับ บ่แม่นว่าเออมีเงินซ้ำนี่แหละไปหายืมใส่ให้มันได้ตัวใหญ่ๆเนี่ยอันนั้นจบเลยครับพี่น้องครับจบเลย แนะนำว่าเออเลี้ยงเลี้ยงตามเงินเจ้าของ อ่า เลี้ยงแล้ว ถ้ามันอ้วนมันหยังมาสมมติว่าเขาซื้อไปเนี่ยนะครับตีไปสามหมื่นห้านี่ นี่ ผมตีให้เลยว่า อย่างขี้ไล่นี่ ท่านไปเลี้ยง ปีหนึ่งเอาเนี่ยขายได้ตัวละหมื่นแท้ครับนี่ครับขายได้ตัวละหมื่นแท้ผมกล้าท้าเลยครับ นี่ครับมี มีกำไรรองรับอยู่แล้วครับ งัวหาโตนี่ครับ ตั้งแต่แม่ท้องแม่นั่นโค้งก็ได้แล้ว คุณเนื้อกันเต็มๆก็ได้สองหมื่นกว่าแล้วครับ ตัวนี้เนื้ออยู่แล้วนี่เคียงเนื้อให้หมื่นหนึ่งครับตัวไทยนี่ผมบ่ขายครับผมเนื้อโตนครับผมจะเอาหมื่นสองครับผมขายในทาสวยงามทาเตี้ยงัวแชร์ได้ครับพี่น้องครับฝากเป็นแนวทางเลยนะครับพี่น้องครับยกชุดมานี่สามหมื่นห้าครับเน้นเป็นทั้งโทรศัพท์ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ